ปัญหาเรื่องของผิวพรรณนะคะที่ทุกๆคนมักจะเจอเป็นอันดับต้นๆก็คือเรื่องของผิวที่มันมีริ้วรอยมาก่อนวัยผิวหยาบกร้านผิวไม่เนียนละเอียดนะคะรวมไปถึงผิวไม่แข็งแรงนะคะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้อะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นสิวเป็นผื่นอ่ะเพราะฉะนั้นการดูแลผิวพรรณมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะส่งผลดีจากวันนี้ไปสู่อนาคตนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีต้องบอกว่ากูรูแล้วกันดูแลตัวเองทั้งตัวเลยนะคะโดยเฉพาะผิวหน้านี่เธอบอกว่าสำคัญที่สุดค่ะกับพี่ตุ๊กดวงตาค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าเขาบอกว่าอยากจะรู้อะไรต้องถามผู้รู้
มันก็ไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่า
อะไร ผู้รู้ดูจากอะไรรู้ป่ะดูจาก
อะไร
result เพราะว่าหน้าพี่ตุ๊กคือเป็นหน้าอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรไง
เออ พี่ก็อยากเป็นคนสวยไปไหนก็อยากจะมีคนชมว่าสวยจังสวยจังอย่างเงี้ยเนาะเราเป็นผู้หญิงอะใช่ไหมเออ
ไม่ ไม่อยากจะถามว่าอายุเท่าไหร่เพราะว่าเออพยายามสังเกตว่าเออริ้วรอยอะไรบนใบหน้าเป็น
มันก็พอมีนะพอมีให้เห็นนะคะด้วยวัยด้วยวัยก็เราดูแลต้องดูแล
แต่น้อยมากนะ เออ
คือพี่แบบว่าก็สรรหาจริงๆแล้วก็สรรหาแล้วก็พยายามปรุงแต่งตัวเองอยู่เรื่อยๆนี่แหละเพราะว่าหนึ่งเวลาที่ไปเจอใครเนี่ยหน้าเป็นประการด่านแรกที่ทุกคนจะเห็น
ค่ะ จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครเห็นเราเราก็อยากจะให้เขารู้สึกประทับใจว่าเอออายุขนาดนี้ทำไมผิวพรรณยังดูดี
อืม
เวลาคุยด้วยแล้วแบบเอออยากจะมองหน้าไม่ใช่บางคนนี่แบบว่าคุยคุยแล้วหันไปมองนู่นมองนี่เพราะหน้าเราแบบว่าเยินจนเขาไม่อยากมองอ่ะ
อืม เหี่ยวจัดอะไรอย่างงี้นะ
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็สรรหาทีนี้จริงๆแล้วอันนี้เนี่ย Doctor Jill จี ไฟว์ Essence เนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่เจอน้องรุ่นน้องที่อยู่ในวงการบันเทิงก็คือแพทนั่นเอง
ค่ะ
แพทเนี่ยหลังๆสวยขึ้นมาก
อืม
เออแพทสวยขึ้นมากแล้วเอ๊ะแพทมีอะไรดีใช่แพทดูดีมากเลยแพทเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาใช้
แพทณปภาเนี่ยเหรออ๋อค่ะ ค่ะ
Doctor Jill จี ไฟว์ Essence อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
เราก็ถามว่าคืออะไรเดี๋ยวเขาก็บอกว่าไอ้นู่นไอ้นี่นู่นนี่คุณหมอแบบว่าแนะนำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยถามว่าเออมันดียังไงอะไรไงแต่ว่าก่อนที่เราจะมาคุยกันพี่ขอบอกหน่อยได้ไหมวันนี้พี่มาเนี่ยมันมีโปรโมชั่นพิเศษมากเลย
อืมได้
เราให้ห้าสิบสายแรกนะคะแต่ก่อนจะไปบอกว่ามีโปรโมชั่นอะไรมากๆขอเบอร์บอกเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนจดกันไว้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนะจะต้องรีบโทรมาเลยโปรโมชั่น
อ่า ค่ะ อ่ะค่ะ หรือเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ถ่ายหน้าจอก็ได้
ถูกถูกถูกนะคะเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์
นะคะค่ะ
สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์สอง
ค่ะ
หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ จดไว้ดีๆห้าสิบสายแรกจะได้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อืม ค่ะอืม
ก็จะพูดถึง Doctor Jill จี ไฟว์ Essence นะคะแพทเขาบอกว่าแพทก็บอกว่าตัวนี้นะคะมันเป็นเอ่อ
เออมันช่วยยังไง
Essence ที่ถูกคุณหมอเนี่ยเป็น tester
อืม
ก็คือ testimonial ของของครีมอันนี้เป็นคุณหมอทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วคุณหมอส่วนใหญ่ที่ทดลองใช้แล้วพึงพอใจ
อืม
พอใจเสร็จแล้วก็เอามาบอกต่อให้คนข้างเคียงใช้
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามีความรู้สึกว่าหมอเนี่ย ขนาดหมอบอกว่า happy กับตรงนี้เนี่ย
ก็แสดงว่าต้องดี
ก็แสดงว่าต้องดีเราก็ต้องเชื่อไม่ใช่ว่าเราไปซื้ออะไรสุ่มสี่สุ่มห้ามาใช้
ค่ะ อ่า
ก็เลยลองมาใช้บ้าง ก็ปรากฏว่าเออพอใช้ไปแล้วเนี่ยพี่ชอบมากผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันแบบโอ๊ยมันเห็นผลเร็วมาก
ค่ะ อืม
เห็นผลเร็วแล้วก็ดีมาก คือตอนนี้นะคะ เวลาที่เราซื้อพวก essence ใช้ในตลาดเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันจะมีพวกสารสกัดเนี่ยอยู่
อืม
สองสาม ชนิดเอง แต่ตัวนี้เขามีสารสกัดถึง
ค่ะ
ห้า ชนิด
อืม
อ่าในสารสกัด ห้า ชนิดมันมันก็ให้คุณประโยชน์มากมาย พอพี่ใช้ไปแล้วเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ใช้ครีมตัวเดียว
อืม
นะใช้ essence ตัวเดียวแต่ผลลัพธ์ที่พี่ได้พี่ได้ถึง ห้า อย่างเลย
อืม
ห้า อย่างเลยคืออะไรก็คือ หนึ่ง ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สอง ลดเลือนริ้วรอยริ้วเล็ก ๆ นี่มันแบบว่าตื้นขึ้นเลย แล้วหน้าพี่เนี่ยช่วงไหนที่พี่ออกแดดหรือว่าทำงานกระกรรมมากๆเนี่ยนะมันจะแห้งริ้วรอยจะเยอะฝ้าจะมาแล้วก็มันก็จะดูหมองคล้ำตรงนี้มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้าเราหน้าเราเหมือนจะแบบว่าเหมือนกับมีอมน้ำเหมือนเราสเปรย์น้ำอยู่บนหน้าเราตลอดเวลาอ่านะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอจับไปแล้วเนี่ยช่างแต่งหน้าบอกผิวพี่ตุ๊กเรียบมาก
อืม
โอ้ซึ่งเรา happy แล้วในที่สุดก็คือผิวแข็งแรงขึ้นจากเมื่อก่อนเวลาที่ไปเจอแดดไปเจอไฟเยอะๆเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยรู้เลยว่าวันนี้แบบหน้ามันโทรมมาก
ค่ะ
มันสลดหดหู่มันหมองคล้ำ
ค่ะ
หน้ามันไม่สดชื่น แต่เดี๋ยวนี้ถึงแม้ว่าจะออกแดดเยอะขนาดนั้น หรือว่าโดนไฟในกองถ่ายเยอะขนาดนั้น กลับมาบ้านผิวเราก็ไม่เป็น
อืม อืม คือแข็งแรงขึ้น
แล้วเวลา ถูกแล้วเวลาที่เราไปกองถ่ายช่างเนี่ยจะเอาแปรงซึ่งใช้อันเดียวแต่ใช้เติมทุกคนในกองใช้แปรงอันเดียวกัน
อ่า ทุกคนใช่ใช่จริง อันนี้จริง อันนี้จริง
เออใช้แปรงอันเดียวกัน กลับมาบ้านก็จะเม็ดขึ้นไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นอ่ะก็แสดงว่าผิวเราไม่แข็งแรงถูกไหม
เออ ใช่ใช่
แต่ว่าหลังจากใช้ Doctor Jill จี ไฟว์ Essence แล้วเนี่ยแปรงอันเดียวที่เขาใช้ทั้งกองเนี่ยเขาก็มาใช้บนหน้าเราเออเม็ดก็ไม่ขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
อืม
แสดงว่าหน้าเราแข็งแรงขึ้น
คือยังไงแปรงมันเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนหน้าให้แข็งแรงแล้วกัน
เออเราต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะว่าช่างเขาก็อาจจะแบบว่าไม่มีเวลามาเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออจริง เออเขาเขาคงไม่สามารถ
คนละอันคนละอัน
มีทุกชุดสำหรับทุกคนได้อะไรแบบนี้นะคะ
ถูก นักแสดง ยี่สิบ คนฉันต้องถือแปรง ยี่สิบ อันเขาก็คงไม่ไหวเหมือนกัน
เป็นไปไม่ได้ใช่ใช่
เราก็ไม่อยากจะไปเรื่องมากกับเขาเดี๋ยวเขาไม่แต่งหน้าให้เราเขาด่าเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่อันนี้ได้ข่าวว่ามีแปรงแถมให้ด้วยนะ
เออ นี่มันมีแปรงที่สำ
น่าใช้มากเลย
นี่นี่พี่จะบอกพดดูพดพดพดอันเอาหน้า
เอาหน้าเลยนะ
มาดูสิ
ตายแล้วหน้าพี่พศไม่เหมาะกับแปรงดีๆแบบนั้นนะคะ
สัมผัสเป็นยังไงสัมผัสเป็นยังไงเออ
เออตรงขาขา
เดี๋ยวฉันไปเอาแปรงขัดส้วมให้เธอ
อันนี้แปรง Pobling นี่จากเกาหลีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
มันนิ่มมากเลยพี่เออ
นิ่มมากที่สุดในโลกเลยแล้วแบบว่ามันเหมาะ
จริง
นิ่ม
กับผิว
จริง
นิ่มนิ่ม
หน้าเรามาก มันจะช่วยล้างแล้วก็ทำความสะอาดไม่
อันนี้อันนี้อันนี้ขาย หรือยังไง
อันนี้แถม
แถมฟร
แถม
โอ้แถมเวลาซื้อไปแถมพี่อยากให้ให้ให้ลองเนี่ยลองดู
ี
essence หน่อยเอิร์กเอิร์กดูเอิร์กดูเนื้อนะคะนี่
ด็อกเตอร์จิลจี ไฟว์นะคะอ่า อ่ นี่คือเนื้อ essence นะคะอ่ะ
ลองดูว่ามันแบบว่าบางเบามาก
ลองข้างหน้าไม่ได้เหรอ
อะไร
ได้ได้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใช้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใช้บางเบามากกลิ่นอ่อนๆกลิ่นสะอาดสะอ้านมาก
เออหอม หอมอ่อนๆเนอะ
ค่ะหอมอ่อนๆมากแล้วก็จะบอกว่า
อ่า ค่ะ
ใช้เนี่ยนะคะสองสามวันแรกเอิร์กจะรู้สึกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ
อืม รู้สึกเลย อืม
จะเอิร์กใช้แล้ว happy เอาเป็นว่า
เออจริง
ไม่แพ้ของยี่ห้อแพงๆแล้วกันเอาอย่างนี้
ชุ่มชื้นนะแล้วก็ซึมเร็ว
อ่านะคะ ซึมเร็วแล้วก็อยากจะบอกว่าเมื่อใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องใช้ตัวอื่นอีกเลย
ค่ะ อืม
นะ เอาเป็นว่าสามวันสามวันแรกเนี่ยขอให้ใช้ของเราก่อนโดยที่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นปนนะฮะ
อ่ะโปรโม ฮะ โอเคหลังจากนั้น
แล้วหลังจากนั้นใครอยากจะใช้
ก็เอาของที่มีอยู่มาใช้ร่วมด้วยได้แต่ต้องใช้ตัวนี้ก่อน
ได้ได้ ก่อนเลยหลังจากหลังจากล้างหน้าอ่าค่ะ
ก่อนเลย ล้างหน้าเสร็จอ่ะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะก็คือซื้อสองขวดจากปกติ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะจะลดเหลือ
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
แล้วก็แถมแปรงนี่ Pobling จากเกาหลีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งแบบว่าโอ้โหโปรโมชั่นนี่คุ้มมากเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะได้สองได้สองขวดอะนะจาก
อืม ค่ะ
ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรีบโทรมาเลยค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ห้าสิบ
อืม
สายแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อ่ะ โทรไปด่วนเลยนะ
ค่ะ
ศูนย์สอง
ใช่
หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากใช้แล้วเนี่ยความแตกต่างที่พี่ตุ๊กเห็นในผิวพรรณคือ
พี่ที่พี่ได้เลยหนึ่งอย่างแรกเลยนะความชุ่มชื้นมาก่อนเลย
อืม
อืม
ความชุ่มชื้นมาก่อนอย่างใดเลยอันที่สองก็คือความกระจ่างใสนะคะอันที่สามก็คือหน้าเนียนเรียบเนียนอันที่สี่ก็คือริ้วรอย
ค่ะ อืม อืม ต
อืม
ื้นขึ้น
อ่าตื้นขึ้นเพราะว่าพี่เนี่ยจะใช้ใต้ตาเป็นจุดสังเกตคือส่วนอื่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะพี่จะใช้ใต้ตากับตรงหน้าผากเนี่ยพี่เป็นจุดสังเกตว่าครีมที่พี่ใช้เนี่ยมันทำให้พี่ดีขึ้นไหมพี่จะสังเกตสองจุดนี้
ดีขึ้น อืม ค่ะ อ๋อใช่ เพราะมันเป็นจุดที่มันจะมีรอยง่ายสุดนะคะอ่า
บอบบางใช่นะคะแล้วก็อันที่ห้าเลยก็คือผิวพี่แข็งแรงขึ้นไม่แพ้ง่ายอ่า
อ่า มีคนถามบอกว่าเวลาแบบเขาไปทำเลเซอร์เลเซอร์มาเนี่ย มันจะสามารถใช้พวกนี้ควบคู่ไปได้ไหม
สบายเลยใช้ได้ทันทีเลยพี่จะบอกว่าสมมติว่าไปใช้ไปไปทำเลเซอร์มาแล้วหมอบอกว่าอย่าออกแดดสักเจ็ดวันไม่เป็นไรเลยไปทำเลเซอร์มาแล้วใช้
อืม
Doctor Jill จี ไฟว์ Essence ควบคู่ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ออกแดดได้เลย
อ่า ผิวก็จะเพราะผิวก็จะแข็งแรงขึ้น
นะไม่ต้องห่วง ค่ะและบางคนแบบว่าไปโดนเลเซอร์หรือไปอะไรมามันจะผิวมันจะแดงๆเพราะว่าเลเซอร์มันเป็นความร้อนบางคนจะเห่อเป็นแดงๆใช้อันนี้ลงไปเลยมันจะไป
ใช่ใช่
soothing มันจะช่วยทำให้ไอ้ไอ้รอยแดงๆเนี่ย
อ๋อ หายไป
บางเบาลง
อ่านะคะ
อ่าบอกโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งดีกว่า
ย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ
โปรโมชั่นอ่านะคะซื้อสองขวดนะคะจากมูลค่าเดิม ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือ
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
อืม
แถมแปรง Pobling จากเกาหลีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีนะคะสามารถโทรได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้าเก้าสี่สี่ ค่ะ
อืมนะอ่ะโทรไปด่วน
ค่ะ อันนี้พี่มั่นใจเพราะว่าคุณหมอ confirm
นี
นะคุณหมอ confirm มาก
่นะคะแล้วก็ confirm ได้จากใบหน้าของพี่ตุ๊กเองด้วยนะคะส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณเคล็ดลับดีๆของพี่ตุ๊กนะคะ
ๆค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ค่ะ
ับ
ค่ะ
ะ
อ่าอาจิตใจเรื่องความรักนิดนึง ในความรักก็เตือนได้
โอกาสมีมากมายที่จะเจอคนที่เรารักแต่โอกาสมีไม่มากนักที่จะเจอคนที่รักเราอืม
อืม นะ
อ่ะก็มีมีความรักแล้วก็ดูแลความรักของคุณให้ดีๆกันนะคะ
ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะสำหรับบันเทิงร้อยแปดนะคะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยสปอนเซอร์ที่เรารักทุกคนเลย
ครับผม
มิลลารีให้คุณมากกว่าความสวยเพิ่มเสน่ห์เย้ายวนใจค่ะ
ครับ บี แอล เอ พร้อมเกษียณนะครับเติมเต็มความสุขง่ายๆเป็น unit นะครับครั้งละกี่ unit ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ
คาราบล็อกพลัสเคล็ดลับหุ่นสวยของแหม่มจินตรา ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด สาม สามค่ะ
ครับกล่องซันบ็อกลาลิก้าสตาร์กล่องเดียวในประเทศไทยรับชมสุดยอดสองลีกระดับโลกครับ
ค่ะมาจิก Youthful Radiance ช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ค่ะ
ครับยาสีฟันซอครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการมาโดยตลอดนะคะขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาพูดคุยกับเรานะคะทั้งละครทั้ง Happy Birthday หนุ่มฟิล์มรัฐภูมิด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ครับผม
Happy Birthday ทุกคนเลยละกันที่เกิดในวันนี้นะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะคะเครื่องประดับเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนเรานะแล้วก็ที่สำคัญ
อืม ขอบคุณแฟนๆรายการด้วยอืม
ใช่ที่สำคัญก็คือ follower ของเราด้วยนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ